หินหลังหินพี่หลังหินก้อน
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหมันมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งตรงบ้าน
เออ พี่ กูว่าแล้วมีตัวจริงด้วย
มี
ไอ้เหี้ย กูแหลก
ใครมีสโมกมั้งวะ
แล้ว
มีมีสโมกไหม
มันเล่นอยู่
สโมกหน่อย
โน่นโน่นโน่นมันอยู่โน่น
Watch out! Watch out!
ตัวมีตัว
ฝั่งไหนเพื่อน
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นจ้ะ แป๊บนึงนะขอปืนก่อน
ตะกี้ก็เห็นที่เดียวนะเพื่อนที่แตกอ่ะ
นี่ก็ตัวเนี่ยไม่ใช่บอท
เอาไหนก่อนเพื่อน
แป๊บนึงพี่
ยังไม่มีปืนเลยอะ เจอลูกซองอยู่เลย
ไม่เห็นมันฟาร์มอ่ะเพื่อน
มันมีไหมเนี่ยปืน
มันมีลงอยู่สองตัว ไม่เห็นล่ม
เนี่ยไม่ไม่มีคนฟาร์ม
เออไม่มีบ้านไม่เปิดเลยนี่หว่า
พักผ่อนบ้าง ได้ศูนย์เจ็ดอะ ตอนนี้
อ่าศูนย์เจ็ดดรอปไปแล้วร้อยนะ เพื่อนยิงบอทแม่นอยู่นะ
ว่ามีตัวไหม
นัดเดียวนัดเดียวเลย
นึกว่ามีตัวว่ะ กูแรกว่ะ
อย่าไปยองไง
พูดแล้วก็ดูบุหรี่ไม่เต็มเลยอะ อย่าไปหยองเนี่ยคำเนี่ย อยากดูอีกตัวเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้แม็กไอ้แม็กตัว โอ้โห
เอา
มันเจ็บอยู่แล้ว
ตรงไหนครับเพื่อน
บ้านนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม็กหลังหินเนี่ย หลังหินหลังหินหลังหินพี่หลังหินก้อน
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีตัว
โอ้โหมันมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งตรงบ้านอ่ะ
เออ พี่ กูว่าแล้วมีตัวจริงเลย
มี
ไอ้เหี้ย กูแหลก
ใครมีสโมกมอ
แล้ว
ยังมีสโมกไหม
ยังเล่นอยู่
สโมกหน่อย
นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น เบอร์สี่ดึงตรงนี้ได้อะ
ดึง
นู่นนู่นเพื่อนมันอยู่นู่น ดึงตรงนี้ได้
ผ่านมาไหมเฮ้ย อุ้ย
มันมานี่แล้ว
แบบ นิวชุบต่อเลยนิว ดูฮะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ถ้ามันมีระเบิดนี่จบเลยนะ
เพื่อนเพื่อนผมน็อกหลายครั้งแล้ว
เฮ้ยชุบได้ปะน่ะ
เอ้า
ชุบได้ปะน่ะ
ได้ได้เพื่อนดึงอยู่ ไปเพื่อน
หมด
เด็กเวร
ตรงนู้นมี airdrop
อยู่เขาพาราไดซ์เว้ยพี่ เป็นไม่ได้นะ มา
เขาเนี่ยเราได้เปรียบสุดแล้ว โอ้โหวงเข้ากลางบูทแคมป์เลยวะเพื่อน
ทีม
อะไรขนาดนี้วะ
ไปเล่นโกดังอะ
ก็ดังเดี๋ยวถ้าวงหน้าเราแห้งอะเราต้องเข้ากลางเลยอะ
ได้วิ่งกลางเลยอะ
อืม
ผมว่ามีว่ะ นี่อ่ะ
ไง
ว่าแล้ว
โกดัง ใช่ปะใช่โกดังปะ
ไม่ไม่เนินเนิน
ใช่ใช่ ตรงนู้นนั่นตรงนู้น
รีบข้ามก่อนเพื่อนรีบข้ามก่อน มีสโมกไหมไม่มีสโมกเลยอะ ถ้ามันข้ามก่อนเรามันไปล็อกเรา เหมือนมันจะมีตัวเดียวนะ
มีสโมกสองลูก ผมข้ามนะ
งั้นเอ้ยมันจะข้ามไปแล้วนิวระวังนะ
อ่ามันมีตัวเดียวเพื่อนมันมีตัวเดียว เพื่อนล็อกให้ผมหน่อย
มันน่ามันน่าจะอยู่
อ่าใช่ใช่มันวิ่งมาชิดนี่แล้ว ตรงเพื่อนมา เบอร์สามล็อกได้นะ
เฮ้ย
ตรงนี้
มันมันมีอีกอะ มันมีอีกอะตรงเนี้ย
เจ็บมากเพื่อน
นิวหน้านิวอะ
เจ็บมากเจ็บมาก เบอร์สามจัดการเลย มันต้องดึงยา นี่บ้านนี้บ้านนี้ตามผมนะ
อีกตัว
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนเล่นได้หน่อยผมดึงยาอยู่ ไปเพื่อน
น็อกตัวตรงโกดังน็อก
ระเบิด
ซ้ำ ตรงเข่ามา
ไหนลองไหนลองไหนลอง
เข่าที่
ดาว เหลือตึกกลางตึกกลาง
หลังเรามานะเข่าเรา
หมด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 
เรียกหลังมา
ฟอ
ขึ้นตึกก่อนนะขึ้นตึก
ฟอซ่าเดินมา
อย่าให้มันข้ามมาได้นะเพื่อน ข้างในเราหมดแล้วอ่ะ เพื่อนต้องมาดูฝั่งนี้อ่ะ เนี่ยมันตีกันอยู่อ่ะ
เฮ้ย เอ้ยเบอร์หนึ่งระวังนะ ดูกดตรงโกดังให้หน่อยฝั่งนั้นนะเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ฮะ
นี่นี่ผมดูเขา
จุดพังนะอยู่ตรงเขา
ผมดูเขานี้อยู่
อุ้ยฝั่งนู้นเขานู้นไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มเลย
เฮ้ยหลังนี่ว่ะ
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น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 
เราต้องมาเอาฝั่งนี้ก่อนอ่ะฝั่งนี้มันต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ ฝั่งนั้นมัน
ไง
ฝั่งนั้นมันอยู่ในวงอ่ะมันไม่วิ่งมาหาเราหรอก อ่าเนี่ย
ไงเบอร์หนึ่ง โดนนัดหนึ่ง
สองตีนะฝั่งเนี้ย
มันจะวิ่งเข้าโกดังแล้ว
แล้ว โอ้ยยังไม่น็อกนี่เหรอ
โดนไปนัดโดนโดนไปนัดนึงแล้วเมื่อกี้
สิบวิ สิบวิมันก็ตายแล้วเพื่อน มันเข้าได้แค่นั้นแหละ
แม็กดูหลังให้หน่อยเพื่อน
ตัวนี้น่าจะเหลือตัวเดียว
มันสองตีนะเพื่อนมันยิงกันอยู่อะ เนี่ยวงมาแล้วนอกวงมาตัวแล้ว
ต้องยอมตายแหละ เฮ้ยอ๋อมันวิ่งอ้อมแล้วมันวิ่งอ้อมมาฝั่งนี้แล้ว
โดนวงกันยับยับอะ
คุยแล้ว เพื่อนนี่นะ
มาสองตี้นี่หว่า
ใช่ใช่ เฮ้ยผมโดนลาดว่ะเพื่อน ตรงนี้ลาด
มีมีใกล้เรา
เพื่อนโกดังนี้ยังมี
ตึกนี้นะ ตึกตึกนี้นะตึกนี้นะ
นี่โกดังนี้ยังมีนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งสูงจัดเลยอ่ะ นี่มันจัดเลย
โกดังหมดแล้วใช่ปะ
หน้าผมเพื่อนตรงนี้
Marked a location.
โกดังหมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมยิงหมดแล้วเหลือตรงนี้
หมดแล้วมั้ง
ตีสุดท้ายแล้วเพื่อน
เราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวงแล้ว
น็อกแล้ว
คือข้าวโพดปะ วิอีเหี้ยกูโดดมาหาระเบิดไฟใครวะเนี่ย
น็อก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 
น็อกสองเพื่อน
ฝั่งนี้มีนิว
มาแล้ว
มันอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ข้างหน้า
อยู่ฝั่งเนี้ย
ตายตายตายเพื่อนตายตาย
เฮ้ย